ฮอดเมื่อวานนี่พี่น้องน้องเบลเพิ่นมาแต่ไทยเนาะ มาเฮียน ปิดเทอม3 เดือนเนาะไปไทยไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยไปเฮ็ดน้ำเมเพิ่น ก็กลับมาหลังจากไป3 เดือนแล้วก็กลับมาเนาะ โอเคคืออยู่ นี่ป้ายังโอ้นี่
นี่ตัวหนึ่ง
น่าเห็นบ่พี่ เห็นบ่ นี่ตัวหนึ่งนี่ ได้ ตึงแฮไปนำใส่เบ็ดไปนำเลย เสียบเหยื่อปะแล้วก็ใส่แกงเบ็ดปะแล้วก็พากันมาดังไฟผิงพี่น้องฝนก็ตกแบบ ย่อยอยู่ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ตลอด มันใช่นกเห็ดยังกินเห็ดอะไรกินนก หึ
ปีงไว้เขาว่าจะเอาเมื่อ แต่หอเขา
โอ้โห เบิดเลยอัน นก เข้า อันน่ะ
บ่เสร็จแล้วได้
โยสิลาบเลยสิปิ่งปิ่งก็เฮ็ดแบบเป็นตาแสบนะเอือบแบบเกลือโยเอือบ อันไหนปิ่งท่าเกลือ ไม่มันแหมบ่เป็นตาอยากก็ได้อัน
โอ้ยบ่อยากก็เสร็จได้เอาเมื่อก็ช่อช่อช่อแค่หอเขา
บุญหอเข่าพี่น้องเอ้ยมือ
มื้ออื่นมาเช่า
อื่นหอ มือบ่อะนะ
มือแจกทาน
บุญหอเข่าประดับดินเนาะ
บ่แม่น ภาษา
เขาสากบ่ เขาสากเนาะ จะได้ผู้สาวไทย
สบายดีพี่น้อง
ก็โทษพี่น้องห่างหายไป
ชาไทยกลับบ้าน <laughs>
3 เดือนเนาะ
เขาก็มาเกียบไปไทยมา
มาเช้าก็มาเกียบคือเก่า
มาแต่ไทยมาเมื่อวานนี่บ่วานนี้เนาะ ฮอดเมื่อวานนี่พี่น้องน้องเบลเพิ่นมาแต่ไทยเนาะ มาเฮียน ปิดเทอม3 เดือนเนาะไปไทยไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยไปเฮ็ดน้ำเมเพิ่น ก็กลับมาหลังจากไป3 เดือนแล้วก็กลับมาเนาะ ปี มอได้ปีนี้
ม.6
กำลังม.6 นี่เฮียนต่อม.6 พี่น้องปีเทือนก็ไปอีกเนาะเพราะว่าอยู่ฝั่งลาวเฮาหัน เขาปิดช่วงปิดเทอมเขามี3 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ ปิดเทอมก็จะเป็นเดือน6เดือน7เดือน8เนาะพี่น้องเดือน9ก็เริ่มเข้าเฮียนต่อเนาะอันนี้เป็นเดือน9เนาะพี่น้องวันที่ 5เดือน9ตอนนี้เนาะพี่น้อง ก็เขาก็สิเริ่มเข้าเฮียน กำลังมาฮอดเมื่อวานนี่มื้ออื่นก็ มื้อวันจันทร์เนาะ
มันจำไปเฮียน
มื้อวันจันทร์ก็ไปเฮียน
เขาเรียนในอาทิตย์หนึ่ง
เฮียนกับบ่ทันได้ปกติดอกช่วงนี้อาทิตย์แรก สั้นๆแหละ เฮียนซื่อๆไปซื่อๆเลย
ทางยาฮะแหละ อะไรนะ
ไปโลกบางหญ้า
ไปลงมางา
ไปพี่น้องอีพี่นี่คำแสงสีผ้าพี่น้องไป ใส่เบ็ดเนาะหากินอยู่แม่น้ำเซพี่น้อง หาปูหาปลาเนาะเราก็จะได้เบ็ด เบ็ดขั้นเนาะเบ็ดแกงนี่แหละ อาจจะเหมือนๆแน่เบ็ดแกงแล้วก็เบ็ดขั้นน้ำเนาะ ลงไปหากิน ไปล่าปลากดเครื่องปลากดข้าง ปลาเครื่องเนาะพี่น้องอยู่แม่น้ำซีเนาะ เอาเจ้าเฮไปน้ำตึกใดตัวเบิด เดี๋ยวเอาไปน้ำเฮนะ
ก็เราตึกมันเลย
เอาเฮไปน้ำ เบ็ดเฮาก็เอาไปน้ำ ขี่รถจักรเอาเนาะ รถจักรก็ มันจะง่ายมันจะไหวเนาะ ไปพี่น้องลุย
ขนาดได้จักหน่อย
มื้อนี้ก็
ไปขึ้นเราก็ได้
อีกุ้งมันมีแน่นอนครับมันมีแย่งนะขี้ขาดนะ
แย่งมาเลย
แม่ช้าง แม่มันเอาทวีไปสอน
โอ้สวิง มื้อนี้ก็บาวโยคือเก่าอีกพี่น้อง ที่พาเพิ่นลงไป
ไปดีเด้อ
ล่าปลาเคิง จมอยู่อยากลงไปแต่ตึกเบ็ด เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวลงแน่นอนมื้อนี้
กินนกไล่มาเลยเด้
<laughs> พี่นาที่เป็นนก <laughs> นอกจากถือหัวโคมพี่น้องคนละหัวเนาะ อุปกรณ์เฮาเบ็ดแห แล้วก็เสียมไปขุดเหยื่ออยู่แคมป์ซี่ แล้วก็อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยพันจอกนํเพื่อว่าเอาไปกั่งบอล อันนี้แหละ บอลเฮาไปนี่แหละ เดี๋ยวนะฝนตกแห้งเด้พอได้ดังไฟ เอาใส่กระตารถนี่เด้อย่างรถเห็นบ่อยู่หั่นอยู่ใช่ป่ะ
ว่าเลย
เออ เอาไปดังไฟมันจะง่าย ไปพี่น้องบ่ไรอย่าห่าง เจอกันอยู่เซ่พุ่นแหละขี่รถจักรลงไปเนาะ คำแล้ว
ไปละ
สิพากันไป ลุยมื้อนี้ลุยแม่น้ำเซ่ คน
น้ำ
กินป้าในจักบาทเนาะสิได้สลาดขึ้น
ป่าสลาม
เนาะ
ใช่
เอาเขาว่ากินป้าและสลาดเด้ มื้อนี้สิพาบ่าวโยลงไปนั่งตึกเบ็ดอยู่แคมป์แม่น้ำเซ่พี่น้องมานบ่มานก็ไปเบิ่งนำกันนั่นแหละเนาะถ้าน้ำขึ้นก็อาจจะมานอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับน้ำคือกันเนาะถ้าน้ำบก แม่น น้ำบกก็มันบ่อยากถือเนาะ ต้องน้ำขึ้นว่าซั่นซะ ถ้าน้ำกำลังมาน้ำขึ้นไวในกลางคืนนี่ยังคักเลยอยู่ เฮานี่มีแต่ว่าขึ้นมาเอาเขาแล้วลงไปยองมันเลยอยู่ เอาป้าแบบคันใดป้าก็แบบตัวใหญ่ๆในปีกเอาปีกอันนั้นเลยโอ้ ว้าวแล้วก็หิว <laughs> เริ่มจะหิวเขาแล้วก็เบิ่ง ไปพี่น้องเจอกันอยู่เซ่เนาะ มาหอดแม่น้ำเซ่เลย เดี๋ยวสิเตรียมอุปกรณ์เนาะไปขุดเหยื่อก่อนพี่น้องก่อนอื่นเพราะว่าเราต้องใส่เบ็ดต้องใส่เหยื่อขี้กระเดือนฮะ
ผมบ้านี่เป็นแน่
อีกุ้งบ่
เพิ่งจะตึกแห้งขึ้นมาจะแบบ
เออ ป้ายัง โอ้ปลาหยอดปลา ซอนนี่เต็มเลย กุ้งมันลาย คุณน่าเบิด ใส่ก้อนหินตัวไหนวะ อ่ะเดที่นี่จะซื้อวางนี้นี่เอาวางนี้ออกที่ข้างนอกในจะหน่อย หวานมุนๆเด้อพยายามมุนๆเด้อ เอาโลดเอาโลด ปลามันลงปลามันลง มามานหรือบ่มาน บ่ถึก พอดีบางนึงนี่ ก็บ่ต่ำป้าอันใหญ่ๆจักบาทหนึ่ง ลูกแห่ก็ย้อนอยู่ขาดเลย โอเคคืออยู่ กุ้งหลายๆพี่น้องขนาดตึกแฮยังขึ้นมาน้ำแฮบักหลายๆมัน ขนาดแยงมาลองโอ้ บ่คิดอยากปานใดก็เลยบ่ได้เอาแยงลงมา กุ้งเต้นกุ้งพลอยนั่นแหละพี่น้องกุ้ง น้อยๆ น้ำลายอยู่เห็นบ่ น้ำบ่ทันได้ลงมาหอดเด้นี่เพราะว่าน้ำมันอุ้ยหั่นเด้ ขึ้นมือน้ำเลย ค่อยๆค่อยๆสิตกแล้วมาเร็วๆเร็วๆอยู่พื้นนะ ป้ายังอะนะตัวบางใหญ่เติบ นี่ป้ายังโอ้นี่
นี่ตัวหนึ่ง
น่านเห็นบ่พี่ เห็นบ่ นี่ตัวหนึ่งนี่ ได้
เบิด
เห็นบ่
แต่ว่าเบิด
มาน อีกุ้งบักลายมันอยู่เอ้ย
นั่นหรอ แล้วเฮาบ่มีแนวสอนเนาะ
มือนาซะ
ปักว่าป่านี่
มือนี้เอาป้า จับให้มันแน่นๆ <laughs> จับให้มันแน่นๆ
ป้าหยัง
ปลาเสื่อมปลาย่อน ปลาเสื่อมมันแหละปลานางปลาเนื้ออ่อน
เออเนาะ โอ้ทะเลอะไรไหนนะ
ทะเล เป็นตาหยานเนาะแดงหนามเนาะ
แดงแดงเลย
หนามแดงเป็นแดงเลยพี่น้องเอ้ยโอ้
ใช่พี่น่าสอนถูกเนาะ
คันถือแย่งมาในเต็มโล เห็นป่ะ กุ้งเริ่มขึ้นมาไต่เลยนี่ กุ้ง เริ่มมาไต่แล้ว ลายเป็นลายเลยกุ้ง ลงไปเลยลงไปเลย ตั้มตัวใหญ่เห็นไหมแม่ เพื่อเขายังบ่ขึ้นเสยบาง นี่แล้วบ่หานสิใส่เบ็ด ตั้มบ่ตั้มบ่ ตั้มอยู่บ่ ปราบเขาให้ บ่มี อาจจะมีอยู่
มันคุ้มบ่ สิบบ่
อาจจะมีอยู่
มาโซ่ คือ
บ่ถือบ่
โอ้เนี่ยมักซิบ
โอ้ เด้บนตัวนั้นเนาะ
นี่ ข้างนอกก็บริการแท้เลย
ก็ ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิทำการ ขุดเหยื่อ เนาะเริ่มแกงเบ็ดได้พี่น้องเพราะว่าป้ากำลังกินช่วงนี้แหละช่วงแรงๆนี่ป้ากำลังกินเลย
น้ำมันขุ่น
เดี๋ยวจะพากันไปขุดเหยื่อแล้วจังสีมาตึกเบ็ดแล้วก็จังตึกแฮเนาะ โอเคพี่น้องไป
หนาวหนาว
ตอนนี้พี่น้องพ่อได้ ใส่เบ็ดปะเนาะ ใส่เบ็ดปะแล้วก็ ตึกแฮ ตึกแฮไปนำใส่เบ็ดไปนำเลย เสียบเหยื่อปะแล้วก็ใส่แกงเบ็ดปะแล้วก็พากันมาดังไฟผิงพี่น้องฝนก็ตกแบบ
ย่อยแป๊บ
ย่อยอยู่ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ตลอดพี่น้องสีแห้งกับบ่แห้งเนาะ พอดีแบบ หนาวๆหั่นแหละ ก็พากันมาดังไฟผิงรอถ่ายามเบ็ดเนาะ ร้านไปตึกแห ถือบ่จัก
แม่น
เจ้าตึกจะได้คือบ่ได้
<laughs> เห็นบ่ เออกะละ ถือได้
เออ
เออ พอบ่ได้ตึกอยู่เทิง
<laughs> เพิ่นตึก4-5 บาทบ่มีเขาโต เอาเบิดไปบาทเดียว
เบิ่งฟืนพี่น้อง เบิ่งฟืนน่ะเฮามาดังไฟผิง
มันอยู่หอนมืออื่นเลย
ซ้ำซองโตคน <laughs> ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย มื่นก็ยังบ่ดับก็ว่าพื้นโดนใหญ่เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันพี่น้องยามเบ็ดนำกันเนาะถือหรือบ่ถือเนาะ ไปแล้วไปแล้วไปเลย บาโยก็มักหากินหาอยากพี่น้อง มักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำ ดุเนาะ มักคล้ายๆกันกับคำแสงก็มักหาอยู่หากินมักหา ยิงนกยิงหนูหาเลาะ หาปูหาปลาเนาะพี่น้องมักแบบกับธรรมชาติมากกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ไป รอถ่ายยามเบ็ดนำกันพี่น้อง บ่มานเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ สิได้ พากันกลับไปเลย บ่มานอีหลีพี่น้องบ่ถือโฟโต้อีหลี
โตดึกก็บ่ถือ
เออ เป็นน้ำน้ำแหละพี่น้องเนาะสาเหตุก็เพราะว่าน้ำน้อยโพด ปกติเคยใส่แต่น้ำหลายน้ำน้อยเนี่ยบ่เคยใส่จักเถื่อ
บ่ลอง
ก็มาลองเบิ่งมื้อนี้พามาลองเบิ่งแต่ว่าบ่ถือเนาะ เอาไว้มื้อหน้าเนาะพี่น้องน้ำขึ้นเฮาจังมาใหม่ถ้าน้ำขึ้นซะ มื้อนี้บ่มาเลยแหละ ก็สิพากันกลับเนาะ ไปพี่น้องเดินทาง กลับบ้านเฮา ฝากไปเป็นกำลังใจเด้อกดติดตามพี่น้อง รับชมคลิปพวกเฮาเนาะพี่น้องเนาะฝากเบิ่งโฆษณาไปนำบ่ว่าจะเป็นช่องทางบ่าวโยเนาะ DVK Official
ฝากเด้อ
บ่าวคำแสงบ้านนาพี่น้องเจอกันคลิปหน้า EP หน้าปะ บ๊ายบายพี่น้องเจอกันที่เที่ยงไห้เที่ยงหน้าเฮาพุ่นแหละ
ยังกินได้หมดเลย